ทำความดีด้วยหัวใจ ไทยด้วยใจเปี่ยมจิตอาสา สุจริต วินัยนำพา จิตอาสา ของปวงชาวไทย เหล่า ไทยล้วนสำนึกพระคุณ บุญเหลือเกินเป็นจิตอาสา ถวายองค์ เหนือหัวราชา สูงสุดฟ้า เหนือใจคนไทย เราจะทำความดีให้สมที่ท่านหวังสามัคคีรวมพลัง
สวัสดีท่านพี่น้องที่ตำบลท่ามาถึง จริงๆมี6หมู่ใช่ไหม3หมู่นะที่อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงครับ ต้องขอขอบคุณ คุณครูศรี นะก็เพื่อนๆเรียกว่าคุณครูศรีนะจริงๆครูชื่อนิตยา ธรรมพิพัฒน์นะครับ ซึ่งที่ผมมาวันนี้ ได้รับการติดต่อจากครูศรี ท่านถ่ายภาพเกี่ยวกับน้ำท่วมคราวที่แล้วนะผมเป็นสภาพต่างๆของ ทุกท่านที่อยู่ในหมู่บ้าน จริงๆมัน ระยะทางของการที่มาเนี่ยมันไม่ใช่จุด ที่เราจะคิดว่ามันไกลแต่ว่าจิตใจเราไกลกว่าโดยเฉพาะเพื่อนๆผมที่มาเนี่ยไม่ว่า ท่านประธาน ชมรมผู้ไกล่เกลี่ย และหน่วยชาติภาค 9ท่านพลเอกพิทักษ์พุทธวิโรแนะนำ นะครับท่านนี้ ท่านเพิ่งมาถึงตะกี้ท่านนำไข่ไก่จำนวน 1,200 ฟอง มาเพิ่มเติมในงาน
คุณตำรวจนะครับจะมาสับน้ำตาพี่น้องบ้านเราที่ บางแก้ว ผมนิดกับนักนวล ผมนิดกับคุณนายหนุ่ยเป็นเรียนห้องเดียวผม ก็ไม่ได้บอกเหมือนกันไอ้น้องชาติในบ้านชาก็ไม่ได้บอกก่อนอย่างเดียวมากบ้านท่านใคร นะครับพันเขาไปรู้ใครก็ร้อนนะครับเขาชาวบ้านจะเรียกผมว่าก็ร้อน ไม่มาครับแต่ว่าผ่านทางมาเดียวก็เห็นเพราะก็มาไปทั้งพันกว่าโลผมอยู่ตรงนี้ก็เลยแหวกฟาร์มซ่อจอผู้มิตร แก้วประดิษฐ์ไล่คนคงรู้จักนะครับ ได้มาส่วนแกก็มีรวมมาด้วยอีก5แผงของผม35แผงนะครับสจเขารวมมาด้วยมาดูแลพี่น้องนะครับก็ได้มาแปดเส้นละ1,200 ฟองก็เดี๋ยว ทางปีซีลองบริหารจัดการกันดูแล้วกันนะครับ ไม่มาครับแต่ว่ามาด้วยใจนะครับ มาด้วยความห่วงใย ท่วมมากไหมครับวันนั้น น้ำท่วมมากไหมครับ
จะได้ไม่ชนกัน 5 คน 5 คน เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวให้ใครมารับ
มาเลยครับมาก่อนเดินมานี่เลย มาเลยครับมาเลยครับมาเลย
ทำความดีด้วยหัวใจ ไทยด้วยใจเปี่ยมจิตอาสา สุจริต วินัยนำพา จิตอาสา ของปวงชาวไทย